สาม part วันนี้ที่เราจะมาเรียนกันนะคะก็จะเป็นในเรื่องของหนึ่งระบบภูมิคุ้มกันสองก็คือเรื่องการดำรงชีวิตของพืชและก็สามคือเรื่องของพันธุกรรมและวิวัฒนาการนั่นเอง part นี้ไหนใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นเซียนบ้างไหมมีไหมอ่ะไม่มีไม่เป็นไรเรามาเริ่มกันเลย part แรกวัน ที่เราจะเริ่มในวันนี้เนี่ยก็คือระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ ครูกวางอ่ะชอบ เปรียบเทียบเวลาสอนนะ คือ ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราอ่ะ มันก็เหมือนความรักอ่ะเออเหมือนความรักไงคุณครูเล่าสิพูดเรื่องนี้ตั้งใจเลย คือภูมิคุ้มกันมันจะมีสองแบบ มีสองแบบยังไงอ่ะดู ไม่แบบอันนี้ที่ครูกวางให้มานิดนึงนะจ๊ะ นักเรียนแคปได้เลยนะใครเปิดดูแคปแคปให้เห็นภูมิให้เห็น mind map ไม่ต้องแคปให้เห็นหน้าครูกวางนะ มันจะน่ากลัวมากมันจะไม่น่าอ่านนะอ่ะภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะมีกลไกอยู่สองอย่างก็คือกลไกแบบที่ไม่จำเพาะ กับจำเพาะ นะ ไม่จำเพาะคืออะไรคือแบบ มา เจอเจออะเจอแล้วก็เคลียร์เคลียร์แล้วก็จบ match ไม่ match ได้หมด อันนี้มันก็เหมือนความรักที่แบบ จรกันมาแล้วก็ไปอะ มันไม่ได้อยู่กับเราจริงละอุ้ยไม่เศร้านะคะไม่ร้องนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่นการที่เราแบบ ผิวหนังและเยื่อบุภายในของเราอะ อย่างผิวหนังเรามีอะไรแบบหลั่งออกมาได้บ้าง แดดร้อนๆมีอะไรออกมาเหงื่อ ถูกป่ะ นี่เหงื่อเนี่ยก็จะมีสารที่ทำหน้าที่ในการช่วยปกป้องร่างกายมีสมบัติเป็นกรดเนี่ยปกป้องจากอะไรปกป้องจากแบคทีเรียต่างๆเงี้ย ไม่ให้เข้าไปติดเชื้อถูกไหมซึ่งอาจจะจัดการได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ก็เหมือนแบบเจอแล้วอาจจะแบบคบก็คบอะไม่คบก็ไม่ได้คบจบผ่านไป ไม่ได้จำเพาะเจาะจง หรือในเยื่อบุอวัยวะภายในอย่างเงี้ยในทางเดินอาหารทางเดินหายใจอย่างในจมูกเราอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบสารที่เป็นเมือกใช่ไหมอ่าพวกนี้เหมือนกัน ถูกปะ